ป๋ายา จากนั้นก็กดบันทึก โอเคเสร็จแล้ว ลองกดฮิวดูฮะเลขสี่ ตอนนี้ไม่มีนะ เราไม่มีกระเป๋ายานะ มีแต่เกราะนะครับ โอเค ลองเปลี่ยนปืนดูฮะ นี่มีปืน กด คิว ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกปืนได้เลยครับ ประมาณนี้ เพิ่มปุ่มซูมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็กดที่ไอคอนปรับปุ่ม แล้วก็กดดับเบิลคลิกขึ้นมา กดที่เมาส์ขวานะ ปึ๊บนะครับ ก็จะได้ปุ่มซูม เสร็จแล้วกดบันทึก โอเค มาดูในส่วนของปืนอีกครั้งหนึ่งนะ นะครับ ปุ่มซูม เราก็ได้ปุ่มซูมมาละก็ตั้งค่าเหมือนกันเลยนะครับ แค่เราต้องเพิ่มการตั้งค่าปุ่ม